นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตของคนเฮาเกิดมาบ่มั่งบ่มีคือเพิ่นเนาะ ต้องมาขวนขวายหาอยู่หากินเอง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ คิดสิอยู่ในสังคมเนาะพี่น้อง มันก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของให้ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่อยากสิให้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ได้แรงบันดาลใจในการทำมาหากินนะ มาเบิ่งพ่อใหญ่แล้ว โอ้ย ถึงเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ เพิ่นก็ยังเฮ็ดทำมาหากินเนาะ สวัสดีครับ สู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับพ่อใหญ่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่ก็สิพาพี่พาน้องออกหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าสิไปทางเสรีไทย สิเอารางวัลไปให้ลูกค้าทางพุ้น จั่งใดก็นำไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไป ไปค้าไปขายนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่ๆน้องๆที่มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯ ที่อาศัยอยู่แถวเสรีไทย หรือว่าสิเฮ็ดงานอยู่แถวๆนั้น ถ้าเห็นพ่อใหญ่ก็เอิ้นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่สิเอารางวัลไปฝาก ก็ซอยสนับสนุนพ่อใหญ่แหน่ พ่อใหญ่อยู่ได้ก็ย้อนนี่ละวะ ย้อนลูกค้านี่ละ ซอยซื้อซอยอุดหนุนตลอดมาเนาะ พ่อใหญ่ก็สิอยากให้พี่ให้น้องถืกกันสู่คู่สู่คนละ ถ้าพ่อใหญ่ออกรางวัลเอง แต่อันนี้พ่อใหญ่บ่ได้ออกรางวัลเอง เฮ็ดจั่งใดเนาะ ลางคนซื้อแหน่บ่ถืกแหน่ ลางคนซื้อก็ถืกแหน่ ไปจั่งซั้น หลังจากเอาจักรยานมาจอดไว้หม่องเก่าหม่องเดิมเนาะ แล้วก็สิไปขึ้นรถสองแถวพี่น้อง พุ้นละ จุดหมายปลายทางเสรีไทยพุ้นละ ถ้าสิไปเสรีไทยก็ต้องนั่งรถสองแถวไปลงมีนบุรีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปต่อสาย 27 ที่มันแล่นเข้าถนนเสรีไทย ก็แล้วแต่ ลางคนก็ไปต่อมีนบุรีก็ได้ ลางคนก็ไปต่อทางบางกะปิก็ได้ แล้วแต่ถนัดไผถนัดมันเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดหม่องต่อรถเมล์แล้ว หม่องนี้ก็คือป้ายรถเมล์หน้าโรงพยาบาลนวมินทร์ 9 เนาะพี่น้อง เลยตลาดมีนบุรีมาแหน่จักหน่อยหนึ่ง ก่อนที่สิเข้าเสรีไทยพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็สิพาพี่พาน้องมากินข้าวก่อนเนาะ จั่งใดก็มาเติมพลังก่อน ให้ร่างกายมันอิ่ม มันสิได้มีแฮงย่าง ร้านอาหารน้อยๆนี่ล่ะพี่น้อง เห็นร้านน้อยๆจั่งซี้นี่ โอ้ย แซ่บเด้ บอกให้ อยู่ติดกับเซเว่นเลยพี่น้อง ถ้าไผผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ลองมาแวะกินเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บคือจั่งพ่อใหญ่ว่าบ่ เมนูที่พ่อใหญ่กินมื้อนี้ก็คือ หมูกระเทียมพริกไทยพี่น้อง หมูกระเทียมพริกไทยราดข้าว หลายๆร้านที่พ่อใหญ่ไปหากินมา บางร้านก็หมูแข็งแหน่ ข้าวแข็งแหน่ รสหวานแหน่ แต่ว่าร้านนี้ถือว่าถูกปากพ่อใหญ่หลาย หลังจากพาพี่พาน้องกินข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็พาขึ้นรถเมล์สาย 27 พี่น้อง จากตลาดมีนบุรี แล่นเข้าถนนเสรีไทยพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเรียบร้อยแล้ว หม่องที่จะขายหม่องแรก สิพาพี่พาน้องย่างละทีนี้ เตรียมตัวย่างนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้ายที่พ่อใหญ่ลงนี่จักเขาเอิ้นป้ายหยังล่ะวะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆ กับโรงเรียนชินวรพี่น้อง ฝั่งตรงข้ามมันก็สิเป็นซอยเสรีไทย 31 เสรีไทย 29 เสรีไทย 33 ไปจั่งซั้นน่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วก็ไปย่างกับพ่อใหญ่ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาย่างเลาะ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 ขายไปเรื่อยๆ พุ้นละ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตของคนเฮาเกิดมาบ่มั่งบ่มีคือเพิ่นเนาะ ต้องมาขวนขวายหาอยู่หากินเอง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ คิดสิอยู่ในสังคมเนาะพี่น้อง มันก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของให้ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่อยากสิให้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ได้แรงบันดาลใจในการทำมาหากินนะ มาเบิ่งพ่อใหญ่แล้ว โอ้ย ถึงเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ เพิ่นก็ยังเฮ็ดทำมาหากินเนาะ แล้วจากหมู่บ้านแรกก็สิย้ายไปหมู่บ้านที่สองนะพี่น้อง หมู่บ้านแรกวันหนึ่งมันมีอยู่สองซอย ย่างเข้าแล้วก็ย่างออก ซอย 33 กับซอย 33/1 ครับพี่น้อง ออกจากหมู่บ้านวันหนึ่งหั่นก็มาฮอดหมู่บ้านวังทองวิลล่า อันนี้อยู่ซอยเสรีไทย 39 พี่น้อง ซอยนี้ก็ทะลุได้ ทะลุไปซอยเสรีไทย 41 หรือสิไปทางหลังก็เป็นเอื้ออาทรบึงกุ่มเนาะ ก็สิเลาะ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 ย่างเข้าไปพุ้นล่ะพี่น้อง มื้อเช้าออกบ้านมาเห็นฟ้าแล้ว โอ้ย ก็คิดว่ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาตากฝนซะบ่ แต่สวยๆ มามันบ่มีฝนพี่น้อง มีแดดเลย แดดแฮงอีหลีมื้อนี้ โอ้โห ตอนนี้ก็ย่างมาแล้วสองหมู่บ้าน ใช้เวลาย่างประมาณ 3 ชั่วโมงพี่น้อง หมู่บ้านละชั่วโมงครึ่ง ก็พอได้ขายอยู่ดอกว่า หลังจากที่พาพี่พาน้องมาซอยเสรีไทย 39 เรียบร้อยแล้ว ก็สิพาพี่พาน้องย้ายหม่องย้ายบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ จากเสรีไทยก็สิไปพุ้นละ ไปหทัยราษฎร์ นั่งสาย 27 กลับไปทางตลาดมินคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสินั่งถ่ารถเมล์ก่อน นั่งมาฮอดสี่แยกมีนบุรีก็มาลงป้ายแรก หม่องที่มันสิเลี้ยวขวาไปตลาดมีนบุรีพี่น้อง ลงป้ายแรกแล้วก็สิย่างย้อนกลับไป ไปข้ามสี่แยกพุ้นละที่พี่น้องเห็นนั่นละ หลังจากที่ข้ามสี่แยกมาเรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้ก็มายืนอยู่ฝั่งถนนสุวินทวงศ์พี่น้อง ซอยทางหน้านี่ละ ที่สิลัดไปซอยหทัยราษฎร์ได้ มันสิไปออกหทัยราษฎร์ซอย 1 พี่น้อง พ่อใหญ่ก็พาพี่พาน้องย่างเลาะมาเรื่อยๆ ซอยนี้ก็ยาวเติบอยู่พี่น้อง ประมาณพุ้นละกิโลหนึ่ง มันก็สิย่างอ้อมนั่นอ้อมนี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตามทางของมันเรื่อยๆ พู้นละ อันนี้ก็สิออกปากทางหทัยราษฎร์ซอย 1 พี่น้อง อยากสิบอกว่าย่างมาเกือบกิโล แถวนี้ได้ขายเท่าใดฮู้บ่พี่น้อง ได้ขายอยู่คนเดียว มีคนเดียวเท่านั้นล่ะที่ซื้อ ตอนนี้ก็เวลาเกือบเที่ยงแล้ว ว่าสิพาพี่พาน้องไปขายหม่องอื่นอีก เบิ่งทรงแล้วคือสิย่างต่อบ่ไหว ฮ้อนก็ฮ้อน เมื่อยก็เมื่อย ย่างติดต่อกันมาแล้ว 4 ชั่วโมงกว่าพี่น้อง กะสิพาพี่พาน้องเข้าบ้านพักผ่อนแล้วพี่น้อง มื้ออื่นค่อยมาสู้กันใหม่ ออกจากนี่กะนั่งมอเตอร์ไซค์พี่น้อง นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาลงหลังตลาดมีนบุรี มันสิมีทางย่างลัดมาทางน้อยๆ นี่ล่ะ มันก็สิมาพ้อกับพวกคิวรถตู้เข้าร่มเกล้า พวกคิวรถสองแถวเข้าร่มเกล้า อยู่แถวๆ นี้แหละพี่น้อง ก่อนจะจบคลิปก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะ และที่ลืมบ่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนที่อุดหนุนพ่อใหญ่มาโดยตลอดเนาะ